ครับสวัสดีครับครับเราเจอกันทุกวันพฤหัสครับ เรื่องเล่าจากบ้านที่หัวหิน วันนี้ครับก็จะมาคุยในเชิงในการทำอสังหาริมทรัพย์ คือตัวของ การทำ บ้านขาย ผมผมไม่ใช้คำว่าโครงการก็แล้วกันครับผมใช้คำว่าการก่อสร้างบ้านขายการทำบ้านขายเนี่ยผมถือหลัก ห้าหลักองค์ประกอบใหญ่ๆในการก่อสร้างเพื่อที่จะ ทำการขายให้กับลูกค้า หนึ่งก็คือ ในเรื่องของทำเลครับ เพราะว่าในทำเลที่ตั้งเนี่ย คำว่าทำเลเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราต้องมีการ ดูแล้วก็ วิเคราะห์ หนึ่งใกล้ใกล้ชุมชนไหม ประปาไฟฟ้า ต้องขยายเขตไกลแค่ไหน ถนนที่เป็นถนนสาธารณะ ขึ้นตรงกับอบต.หรือว่าทางหลวงชนบทอันนี้ครับก็จะมีการมานั่งดูว่าควรจะ เอาทำเลที่ไหน มาในการที่จะสร้างบ้านขายสักหนึ่งหลังหรือสองหลังหรือแปดหลัง ซึ่งด้วยความที่ผมมองอย่างนี้ครับว่าหลักผมน่ะคือตัวเราเองน่ะเป็น ผู้ประกอบการ รายย่อย ซึ่งเป็น เอส เอ็ม อี เอส ด้วยซ้ำไปครับ ก็จะมีความ ในการที่จะหาทำเลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากหน่อยเพราะว่าตัวของ ตัวของทำเลแต่ละที่เนี่ย ราคาของที่ดินมันไม่เท่ากัน แล้วก็ความ เป็นไปได้ในการที่จะทำบ้านสักหนึ่งหลังหรือแปดหลังเนี่ยขายเนี่ยมันมันได้แค่ไหนครับผมต้องเน้นแค่ว่าไม่เกินแปดหลังเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ใช่โครงการ เหมือนกับบริษัทที่ ใหญ่บริษัทใหญ่หรือว่าเป็นองค์กรที่เขาทำทีเป็น ทำอสังหาแล้วก็ทำจัดสรรกันถูกต้อง อันนี้ก็คือก็จะมีหลักแค่นี้ในในการหาทำเลครับ สอง แบบแปลนบ้าน คำว่าแบบแบบแปลนบ้านหรือว่ารูปแบบของตัวบ้านเนี่ยอันนี้ก็สำคัญทำยังไงเราถึงจะทำให้ดึงดูด คนที่จะเข้ามาซื้อกับเรา คือข้อดีของของเราเป็นคนตัวเล็กเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะออกแบบบ้าน ในสไตล์ ในรสนิยมของเราเข้าไปได้แล้วก็ ในการทำบ้านเพื่อให้สนองกับความต้องการของเราด้วยแล้วก็เอาประมวลจากตัวของลูกบ้านเนี่ยมา มานำเสนอ ด้วยด้วยประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ย ชาวยุโรปก็ชอบแบบหนึ่งพวกสแกน ก็ชอบอีกแบบหนึ่งเอเชียก็ชอบอีกแบบหนึ่ง ฝั่งสหรัฐก็ชอบอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะไม่เหมือนกัน ความต้องการความ ต้องการบ้านความต้องการพื้นที่ในแต่ละห้องก็ต่างกันครับอันนี้ดีเทลลึกๆเดี๋ยวผมก็ถ้าเกิดว่า วันไหนมีโอกาสผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแบบแปลนบ้านมันควรจะเป็นแบบไหนรูปแบบของบ้านมันควรจะเป็นแบบไหนถึงจะถูก หลักของฮวงจุ้ยด้วยหลักของการใช้สอยในบ้านด้วยครับ สาม งานตกแต่งภายในหรืองาน interior งาน interior นี่ผมให้ความสำคัญอันดับหนึ่งเลย สำหรับอาคารนะครับสำหรับอาคารเพราะว่าตัวของ interior เนี่ย มันจะช่วยทำให้บ้านเราอ่ะมีคุณค่ามีราคาแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคาของงาน interior เนี่ยจะสูง เราจำหลักง่ายๆแค่นี้ครับว่า สมมุติว่าพื้นๆเลยค่าก่อสร้าง เท่าไหร่สมมติว่าค่าก่อสร้างหนึ่งล้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีครับในการทำงาน interior ครับคือ คุณต้องเตรียมเงินไว้เลย สมมติว่าค่าก่อสร้างหนึ่งล้าน ค่าตกแต่งภายในเนี่ยต้องมีประมาณ ห้าแสน เพื่อที่จะทำให้บ้านสมบูรณ์แล้วก็ทำให้บ้านดูดูหรูแล้วก็ดูสวยแล้วก็องค์ประกอบครบครับในงานของ interior ครับ สี่ พื้นที่สีเขียวคำว่าพื้นที่สีเขียวของผมเนี่ยก็คือตัวของ บริเวณสวน บริเวณสนามหญ้าการจัดสวนของตัวรอบอาคารอันนี้สำคัญนะครับมันทำให้บ้านเราเนี่ยร่มรื่นทำให้บ้านเราน่าอยู่แต่คราวนี้เราก็ต้องไปดูว่าต้นไม้ชนิดไหนควรอยู่ฝั่งทิศไหนต้นไม้ชนิดไหนควรอยู่ฝั่งชนิดไหน ความสูงของต้นไม้ควรจะมีระดับเท่าไหร่ในการที่ลมจะผ่านได้แล้วก็ผ่านสะดวกอันนี้ครับก็จะเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่เราต้องใส่ใจในเรื่องที่เราจะเอาเข้ามาทำงานในการที่จะขายบ้านสักหลังหนึ่งครับ พื้นที่สีเขียว หรือ สวนหรือการ์เด้นเนี่ยครับมีความสำคัญต่อบริเวณของบ้านมากครับมากผมต้องให้คำคำจำกัดความว่ามากมากด้วยเพราะว่าเพราะว่าคือเราอาจจะหลงลืมไปครับว่าในการจัดสวนหรือว่าในการจัดพื้นที่รอบอาคารเนี่ย ควรจะเป็นแบบไหนครับ สุดท้าย อันดับที่ห้าซึ่งผมให้ความสำคัญนะครับ งานหลังการขายครับ คือเราไม่รู้หรอกว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยรีเฟกที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หลังจากที่เราปล่อยบ้านไปแล้วหลังจากที่เราขายบ้านไปแล้วอันนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามี ใจ บริการ ใจ ใส่ใจกับบ้านเนี่ยครับเราก็ควรที่จะ มีการบริการหลังการขายเพื่อช่วยเหลือคนที่มาซื้อบ้านเราอันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากหลังบริการหลังการขายเนี่ยเราจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับ เจ้าของบ้าน ที่เราขายไปแล้วเนี่ย เขาจะมีความ เชื่อใจเขาจะมีความอุ่นใจในการที่เราช่วยดูแลให้เขาช่วย เวลามันเกิดปัญหา ขึ้นมาในในตัวบ้านเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเวลาเราสร้างขึ้นมาเนี่ยรีเฟกมันจะมากน้อยแค่ไหนอันเนี้ยเพราะว่าในในเชิงของ แรงงานในเชิงของผู้รับเหมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะบริหารจัดการยากเหมือน อี พี ที่ผ่านมาที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับก็วันนี้ก็มาเล่าสู่ฟังว่าผมใช้หลักอะไรอันนี้เป็นหัวข้อคร่าวๆที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าในห้าหัวข้อเนี่ยที่ผมทำในการสร้างบ้านเนี่ย ผมจะถือหลักห้าหัวข้อนี้เป็นสำคัญครับในการที่จะสร้างบ้านขายหนึ่งหลังหรือไม่เกินแปดหลังซึ่ง เราเป็น ผู้ประกอบการตัวเล็กครับเราก็จะทำงานไม่เกินแปดหลังเราก็จะทำงานไปเรื่อยๆครับซึ่งตอนนี้บ้านที่หัวหินเนี่ยถามว่ามีการวางแผน มีการที่จะทำบ้านขายไหม มีครับเรามีอยู่ทั้งหมดหกแปลงที่เราที่เราทำแต่ว่าในพื้นที่หนึ่งไร่ ซึ่งตอนนี้เราก็มีการ จัดเตรียมพื้นที่บ้านที่เป็นบ้านต้นแบบหลังแรกไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะทำการก่อสร้างซึ่งตอนตรงนี้ครับหลังจากที่เราก่อสร้างเสร็จเราก็จะมีการเปิดตัวจริงจัง ซึ่งก็จะใช้เวลาเป็นปีครับไอ้ตัวบ้านที่เราที่เราจะทำการก่อสร้างเพื่อ เพื่อรอขาย เป็นปีผมต้องใช้คำว่าเป็นปีเพราะว่าผมให้ความสำคัญในการที่จะเตรียมงานค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เตรียมที่จะขึ้นตัวของ บ้านหลังแรกที่เป็นบ้านต้นแบบซึ่งผมจะใส่ เข้าไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านพึ่งพาตนเอง บ้านพลังงานสะอาด อันนี้ครับผมจะใส่ทุกอย่างเข้าไปในบ้านหลังนั้นพร้อม กับสระว่ายน้ำ ส่วนตัวในบริเวณบ้านครับแล้วก็พื้นที่สีเขียวที่สามารถปลูกต้นไม้ที่สามารถกินได้ต้นไม้ ตกแต่งได้ อันนี้ครับเราจะใส่เข้าไปให้หมดครับก็ลองติดตามกันว่าความคืบหน้าเป็นยังไงในภาคของการทำบ้านขายสำหรับ โปรเจกต์บ้านที่หัวหินครับ ก็สำหรับวันนี้ ลาแค่นี้ครับ อีกเจ็ดวันเจอกันสวัสดีครับ